เรามาถึงชายหาดเขาตะเกียบแล้วค่ะ พอดีสังเกตเห็นวิวตรงนี้นะสวยดีก็เลยอยากให้ดูกัน นี่ ไม่มีคนเลยเห็นไหม ตรงนี้เป็นร้านเจ๊เขียวซีฟู้ด ตรงนั้นคือเขาตะเกียบ อันนี้เป็นที่ประจำที่เรามักจะมา อาบแดด โชคดีที่วันนี้แบบ แดด หลุบโผล่ๆอ่ะ ซึ่งเวลาตอนนี้เป็นเวลา 10 โมงกว่าละเกือบ 11 โมง โอเค ไม่คิดว่าเดือนมิถุนา ที่หาดเขาตะเกียบจะ สภาพเป็นแบบนี้ เพราะว่า มันเป็นหน้าฝนถูกไหม แต่ว่าเท่าที่มาเลยยังไม่เห็นพวกแมงกะพรุนอะไรเลยถือว่าโชคดีมาก แต่ว่าเขาก็จะเป็นแบบน้ำลงเยอะมากอะถ้าเทียบกับ เมื่อเดือนมีนาคมที่เรามา ที่แบบน้ำหายยุบเยอะเลยเนี่ยเห็นปะ นี่ถึงนี่เลย ฝั่งอยู่นี่ ชายทะเลอยู่นี่ แดดมาแล้วจ้า ร้อนจัดใจมากเลย ตอนนี้เราอาบแดดกันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อกล้วยทอดกัน แล้วก็เอาเสื้อไปให้ช่างรัดซ่อมอีกตัวหนึ่ง ให้ดูว่าจอดรถตรงไหน นี่ ข้างๆซอย ที่มันมีร้านนวดตรงเนี้ย เราก็จอดแปะกันเนี่ยแหละประจำ จำเหมือนกันทุกปีค่ะ ที่เวลาอาบแดดมาวันที่2 หรือ 3เนี่ยก็จะเริ่มแบบว่าคันรอบหน้าแล้ว เนื่องจากว่า หน้าโดนเผาไหม้ แล้วรอบนี้เรามีแมสตัวนี้จ้า อันนี้แปะไว้ยังประมาณชั่วโมงเดียวมั้ง ดูสิ มันดูดซึมไปเยอะมาก แสดงว่าหน้าเราแห้งมากๆเลยอะ คือถ้าไม่แปะนี่คือแบบคันยิบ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 ตลอดเวลา โชคดีที่ว่าเอาติดมาด้วย แล้วก็สั่งเพิ่มใหม่ด้วย เพื่อที่จะใช้ในทริปที่เราไปเกาะล้าน 3 วัน 2 คืนจ้า ตอนนี้เป็นเวลา 5:39 นาที ดูสภาพ กำลังจะออกไปกินข้าวแล้วค่ะ ใกล้หมดละ ก็ออกไปทางนี้เลยสิจ้า ไปจ้า นี่อยู่ในรถแล้วค่ะ อย่างที่บอกนะว่าเราจะ แปะไปจนกระทั่งจะออกจากรถอ่ะ ค่อยเอาออก ตอนนี้เราถึง Market Village กันแล้วนะคะ ใกล้ถึงเวลาลอกแมสออกแล้ว อันนี้ก็เห็นว่า โอ้โห ก็กินไปเยอะเหมือนกันนะ เขาเรียกว่าซึมลงผิวเยอะเหมือนกันเนี่ย โอเค งั้นเดี๋ยวเรามา ลอกแมสออกกันเลยแล้วกันเนาะ มาจ้า ทาง ชาดอม หน้าก็จะเงาเงาแบบนี้เลยจ้า อยู่ด้านใน Market Village แล้วนะคะ อันนี้คือสภาพหน้าที่ได้ ถือว่าเขาช่วยได้เยอะเลยเรื่องใบผิวที่แบบโดน burn จากการอาบแดดมาแล้ว แนะนำเลยจ้า กำลังจะออกไปข้างนอกค่ะ แล้วมันมีวันหนึ่งที่ เรานึกอยากจะดื่มชาดำไม่ใส่น้ำตาล แต่ว่า พอไปสั่งแล้วเนี่ยเขาไม่รับสแกนจ่ายแล้วตอนนั้นเราไม่มีเงินพอด้วย ก็เลยตัดสินใจซื้อเจ้าชา ตรามือตัวนี้ มาชงเอง เดี๋ยวมาดูข้างในกันว่าเป็นยังไง เปิดกล่องมา เขาก็จะแพ็คมาแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็เอากรรไกรมาตัด เข้าใจว่ามันเป็นซองซองนะ ตัดออกมาแล้ว หอม นี่ข้างในเขาจะเป็นแบบนี้ เท่าที่ดูจากรีวิวเขาบอกว่าให้ใช้2ซองถึงจะเข้มข้น ซองหนึ่งมันก็จะประมาณนี้เนาะ ปุ้ม 2ซองจ้า เสร็จแล้วที่เหลือเราก็เก็บใส่กล่องไว้ ชงกินเองง่ายดีไม่หงุดหงิดใจด้วย เราเป็นคนชอบกินเจ้มจนอ่ะ ก็ ใส่ไม่เยอะ อันนี้เราทิ้งเขาไว้สักพักหนึ่งก็เข้มข้นแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาน้ำแข็งก้อนของเราใส่ลงไป Luxury อุ้ย ใส่พอไหมเนี่ย โอเค ทั้งหมด4ก้อน พร้อมเดินทางจ้า ไป วันนี้มาบลูพอร์ตคนเดียวค่ะ ไปส่งดีๆ ให้ไปเดินเล่นน้ำทะเล คนเดียวเพราะว่า ไม่ไหวจริงๆค่ะ คือผิวหน้าไหม้แดดแล้วก็แขนผิวตัวก็ไหม้แดดเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปไปรษณีย์กัน ไปรษณีย์ก็ไปง่ายมาก จากที่จอดรถก็เดินเข้ามาตรงๆเลย แล้วก็ ไปทางนี้ แล้วก็ทางนี้ ตรงนี้คือ 7-Eleven เอ้ย Swensen's แล้วก็ทางลงทางเลื่อนนี้เลยจ้า สะดวกดี ไปรษณีย์อยู่ขวามือแล้วก็อากาศไม่ร้อนด้วย เมื่อกี้แวะไปตรงไปรษณีย์ไทยอีกสาขาหนึ่งที่ อยู่ ในเมือง อันนี้ก็อยู่ในเมืองเหมือนกันเนาะ ร้านเล็บนี่น่าทำจังเลยอ่ะ อันนี้ก็มีนวดด้วยอ่ะ โอ้ ไปจ้า ที่หมายต่อไปเดี๋ยวจะไปแวะเข้าห้องน้ำใน Market Village ก่อนค่ะ แล้วก็ จะไปซื้อพวงกุญแจด้วย พอดีว่าเมื่อวานเห็นที่ถูกใจไว้ เพราะว่าที่ Market Village เนี่ยที่จอดรถก็ง่าย แล้วก็สะดวกด้วย ห้องน้ำก็อยู่ไม่ไกลจากประตูทางเข้า ชอบ พอเรารับบัตรเรียบร้อยแล้วก็ขับรถตรงมาเรื่อยๆเลยค่ะ แทนที่เราจะเลี้ยวเข้าไปจอดด้านในนะ แต่เราจะไปจอดด้านข้าง บริเวณด้านข้างตึกเขาก็จะมีที่จอดรถอย่างแบบด้านซ้ายมือนี้ก็จะเป็นแบบ1ชั่วโมง คือแบบเร่งด่วน คือถ้าเกินไปจากนี้ก็จะต้อง มีค่าใช้จ่าย อย่างอันเนี้ยเราจะจอดตรงเนี้ยเพราะเราจอดไม่เกิน1ชั่วโมงแน่นอน ประมาณเที่ยงเราก็กลับมาละ จากจุดที่เราจอดรถเราก็เดินมาเรื่อยๆตรงนี้ แล้วก็มาเข้าทางนี้
พี่เฟรม แจบนรถเหรอ
นี่เป็นประตูทางเข้า คือเจ้านี้เขาขายดีจริงอ่ะ คนรอเพียบเลยเนี่ย หมดเกลี้ยงแล้วอ่ะ อันนี้ราคา 50 มัน 5 ชิ้น <laughs>
อันนี้ร้อนไหมคะเนี่ย
เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่เอากล้วยให้ ได้กล้วยมาแล้วจ้า ก็รอสักพักหนึ่งไม่นานมาก เมื่อกี้สังเกตเห็นมีร้านขายยา เดี๋ยวว่าจะวนไปซื้อ จะซื้อเข็มมาไว้เจาะสิวอ่ะ ไม่รู้แถวนี้มีหรือเปล่า ลองขับไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันเนาะ ทำไมร้านขายยามันหายากหาเย็นขนาดนี้ เอา เจออยู่ร้านหนึ่ง เอาเลยมาแล้วที่จอดรถ ก็หายากด้วยสิ โอเคค่ะ เราได้ที่จอดรถเรียบร้อยแล้วนะ เส้นทางบริเวณนี้ก็อาจจะมีทรายหลงเหลืออยู่ค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่ามันเป็นเส้นทางที่เชื่อมระหว่างชายหาดไปถนนใหญ่ อ้าว ลืมเปลี่ยนรองเท้ามาจ้า แต่คิดว่าคงไม่ต้องลงไปถึงชายหาดหรอก เดี๋ยวไปลองดูกันค่ะว่าดีๆจะมายืนรออยู่บริเวณใกล้ๆหรือเปล่า ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ตลาดหัวนาค่ะ เป็นตลาดที่เป็นตลาดสดที่ขาย อาหารสดด้วยผักสดด้วย แล้วก็มีพวกของกินเยอะแยะเลยในราคาที่ย่อมเยา ซึ่งก็เป็นร้านที่ขายผลไม้เจ้าประจำเราอยู่ด้วย ซึ่งผลไม้ดีๆหมดแล้วก็จะมาตุนเพิ่มค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่จอดรถก็จะหายากนิดนึง ตลาดหัวนาอยู่ด้านขวามือนี้ค่ะ
Behind the pickup.
ซึ่งเอาจริงๆแล้วในตลาดก็มีที่จอดรถเหมือนกันนะ
Nine.
บ้า บ้าเดี๋ยวดิแค่มันกอดป่ะ
Take here. Here the food can.
ร้านผลไม้ประจำปิดค่ะวันนี้ก็ ดีๆดูร้านอื่นแทนเนาะ วิ อ๋ออ๋อ no no นั่นเมลอน
Det er lille.
มุลลี่ มุลลี่มุลลี่ เป็นบาท per kilo 3 kroner per kilo
ขนาดแม่ใส่น้ำมันนะ
เลือกเองได้ไหมคะ
ได้พี่ได้เลย จะไส้แตกหน่อย
Okay.
โอเค
เนื้อจะประมาณนี้
อ๋อ Han sagde den der du har valgt, der ligner den der
เนื้อประมาณนี้
Okay.
พี่รู้ได้ยังไงอะคะ มีวิธีดูยังไง
ฟังเสียงเอาพี่
อ๋อเหรอ
แต่ถ้าอย่างเงี้ยเนื้อแน่น อย่าง เงี้ย
Hvis der var den der, den er fast inside.
เนื้อแน่น
Så vi har skal fast i, så den er lidt for hellere.
เขาชอบ เนื้อแน่นหรือว่าเนื้อแบบนี้
แบบไหนดีกว่ากัน
อันนี้มันจะหวานฉ่ำมันจะเป็นเนื้อสายพี่
อ๋อ
แต่ถ้านี้จะเนื้อกรอบ
อ๋
Okay, vi tager den.
อ Ja, jeg kan godt lide den. Fordi den han sagde, den er ligner sand.
Ja, jeg kender, ja. Ja.
Jeg kan ikke lide det. เพราะว่าถ้าเป็นเนื้อทรายไม่ชอบ
อ๋อใช่อันนี้ ลูกนี้มันจะตกสาย
อ๋อ
45 บาทพี่
45 บาท
เดี๋ยวต้องถามพี่ก่อนว่ามันคล้ายๆกับมีสองเนื้อ
อ๋อดีค่ะแนะนำดีมากเลยอ่ะ
เหมือนกันแล้วแต่คนชอบ
ใช่ใช่
บางคนก็ชอบเนื้อสายเขาเอาเพราะมันหวานฉ่ำ
อืม อืมแต่อันนี้ก็หวานใช่ไหม
หวานพี่เมื่อกี้บอกอะไรลืม
แต่เราชอบเนื้อแน่น
45 บาท
ๆ45
อ๋อใช่ ลืม
Har du har
น่ะ อย่าหาบก5 บาทแฟร์ดิ
ตอน55 บาท
ขอบคุณค่ะพ่อค้าเจ้านี้เขาแนะนำดีมากเลยเขาจะแนะนำก่อนว่า เราชอบแบบเนื้อทรายหรือแบบเนื้อแน่น คือก็ดีอ่ะเขาแนะนำ โอเค เอาแค่นี้เอาไปลองก่อน
เอาไปครึ่งโลไหมลูก
อีกลูกหนึ่งอ่ะอันนี้ก็ได้ค่ะ พอดีเป๊ะเลย โอ้
Leva han.
ทานนี่พ่อค้าแถมให้ ขอบคุณค่ะ
Så.
น้องมีหน้ากากสีดำ ตอนนี้เรากำลังไปที่สวนอาหารคุณพ่อค่ะไป ทานมื้อเย็นกัน ทางนี้วิ่งกันอยู่ทุกวันวันละ2 รอบ เช้ารอบหนึ่งเย็นรอบหนึ่ง เช้าออกมาอาบแดดแล้วก็ขับกลับเข้าบ้านไปพักผ่อนแล้วก็ทำนู่นทำนี่ แล้วก็ออกมาอีกทีก็คือตอนเย็นเลยทานอาหารค่ำ อันนี้เป็นเวลา 17:51 น.อันนี้คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องซื้อกระดาษทิชชู่แบบนี้เป็นลังเตรียมไว้เพราะว่าเวลาเราออกมากินข้างนอกเนี่ยโต๊ะอาหารพวกร้านเนี่ยอย่างที่สวนอาหารคุณพ่อเนี่ย เขาไม่มีกระดาษทิชชู่ให้นะ เราต้องเตรียมมาเอง มันก็สะดวกดีเวลารับประทานอะไรแล้วก็มีเขาเรียกอะไร กระดาษทิชชู่เปียกที่มันเป็นแอลกอฮอล์เปียกไว้เช็ดมือด้วย